สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้นั้นต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้นั้นอีลุงตุงนางสังขยาไม่หยุดยั้งครับท่านทั้งเรื่องของสิระเจนจาคะนั้นตอนนี้ก็ได้ไปยื่นเรื่องให้ปปชนะครับท่านผู้ชมสอบสวนมงคลกิตติ์อะไรประมาณนี้ปมที่เคยโพสต์ว่าเดี๋ยวจะทำให้ฟันนั้นเออกระเด็นออกจากปากนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าผมจะต้องทำอย่างไรดีนะเนี่ยค่าขูดหินปูนของไอ้น้อมนำนั้นก็ยังไม่ได้โอนไปเลยส่วนสิระครับท่านก็รู้สึกว่าเกิดอาการป๊อตหรือว่าบางคนก็เรียกว่าปอดแหกหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยบอกว่ามงคลกิจเนี่ยที่ออกมาบอกว่าถ้าเกิดเจอเมื่อไหร่นั้นเคยโพสต์เฟซบุ๊กไว้ว่าเดี๋ยวจะเปี้ยงให้อะไรหลุดสักอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ออกมาหิวแสงไม่หยุดยั้งแล้วครับท่านสำหรับสิระเจนจาคะนั้นส่วนวันนี้ครับท่านไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมทำไมผมถึงไม่ได้รางวัลนี้วะเนี่ยโดยพม.ครับท่านอ่ากระทรวงอะไรนะก็ช่างมันไปก่อนประกาศมอบรางวัลผู้เสียสละเพื่อสังคมให้ให้กับหมอยง-เจ๊ปองแล้วก็ครูลิลลี่นะครับท่านผู้ชมก็โดนทัวร์ลงสวดยับอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านแต่หนึ่งในนั้นนั้นก็มีบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีด้วยนะครับท่านผู้ชมสำหรับบุ๋มปนัดดานี่ผมไม่ได้ข้องใจอะไรครับท่านแต่ว่าอันนี้ข้องใจที่ว่าโอ้ผู้เสียสละเพื่อสังคมนะครับท่านผู้ชมให้หมอยง-เจ๊ปองครูลิลลี่บุ๋มปนัดดาแล้วก็เตรียมมอบรางวัลให้วันจันทร์ที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้โดยรัฐมนตรีว่าการอะไรนั้นก็ช่างมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้นั้นช่างมันนั้นจะได้หรือไม่ไม่แน่ใจครับท่านแต่ว่ามันคือแป้งนั้นไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมไม่มีในข่าวโดยตอนนี้สถานการณ์เต็มไปด้วยความร้อนระอุนะครับท่านผู้ชมในการที่จะเขี่ยธรรมนัสพรหมเผ่าออกจากการเป็นเลขาธิการพรรคนั้นแล้วก็สุชาติชมกลิ่นครับท่านตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะออกมายื่นหน้านะครับท่านผู้ชมเสนอหน้าหรือเปล่านี่ก็ไม่อาจทราบได้นะเนี่ยแล้วก็ปมที่ออกมายิ้มบ้าๆบอๆคอแตกอะไรนี้นะครับท่านผู้ชมเหมือนกับว่ามีการแพมแพมพัมพัมเข้ามาว่าจะให้สุชาติชมกลิ่นนะครับผู้ซึ่งเดินตามตูดประยุทธ์อย่างชั่วนาตาปีพร้อมมากับไอ้คนหนึ่งแล้วรัฐมนตรีดีอีนั้นนะครับซึ่งเป็นบุคคลที่ชอบการแบกหามอย่างสุดต้นกันเลยทีเดียวนั้นก็ไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ไม่แน่ใจครับท่านแต่ตอนนี้บิ๊กทำเนียบเดินเกมโค่นธรรมนัสระดมเจ็ดรัฐมนตรีลาออกจากการเป็นกรรมการบริหารพรรคนะครับท่านผู้ชมทำธรรมนัสหลุดเลขาทันทีถ้าเกิดมีคนลาออกเกินสิบสามคนนะครับท่านผู้ชมเพราะกรรมการบริหารพลังประชารัฐนั้นมีอยู่ยี่สิบหกคนถ้าเกิดลาออกเกินกึ่งหนึ่งนั้นธรรมนัสแล้วก็ประวิตรอะไรก็จะออกไปด้วยนะครับท่านผู้ชมจี้ประวิตรเลือกเลขาใหม่ประชุมลับโหไม่รู้มันจะลับแค่ไหนนะครับท่านผู้ชมที่ทำเนียบทั้งกลุ่มสามมิตรแต่ว่าไอ้กลุ่มสามมิตรที่ว่านี้ไม่ใช่น้ำตาลนะครับท่านผู้ชมมันนั้นมันมิตรผลไม่ได้เกี่ยวกันแล้วก็กลุ่มวอลเปเปอร์ริ้วล้อต่างๆนานาครับท่านรวมถึงกลุ่มอดีตเพื่อไทยนั้นซึ่งไปสวามิภักดิ์กับประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเตรียมลาออกกว่าสิบเอ็ดตัวเอ้ไม่ใช่สิบเอ็ดคนครับท่านจากกรรมการบริหารทั้งหมดยี่สิบหกคนนั้นทำให้กรรมการทั้งชุดสิ้นสภาพรวมถึงธรรมนัสนัทเรื่องมวลด้วยหรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องติดตามอีกทีนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นั้นส ข่าวที่ผมได้มาล่าสุดนี้รู้สึกว่าจะมีคนลาออกไปแค่สิบเอ็ดคนเองนะเนี่ยส่วนพลเอกประวิตรนั้นไม่ได้เดินเกมอย่างที่เคยทำมาเมื่อสมัยที่จะปลดนายอุตตมนะครับท่านผู้ชมหรือว่าอุตมะนั่นเองแล้วก็อีกคนหนึ่งจำชื่อไม่ได้ครับที่ผมเรียกมาว่าจิวแป๊ะธงนั้นออกไปนั้นก็ส่งผลให้ตอนนี้เป็นที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าประยุทธ์กับธรรมนัสนั้นมันจะอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้แล้วหรือไม่อย่างไรนี่ก็ไม่อาจแน่ใจโดยต้องติดตามครับท่านแล้วก็เมื่อคืนนั้นที่บ้านป่าลอยต่อนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ว่ามันต่อไปถึงไหนนะเนี่ยเออได้ข่าวว่ามีประชาชนทั้งหลายที่เป็นคนที่ประชาชนนั้นเลือกเข้ามาในสภานั้นก็ได้ไปโผล่หัวกับบ้านอยู่แถวบ้านประวิตรนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะได้เข้าหรือจะได้ออกนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจ ประยุทธ์แล้วก็ธรรมนัสสู้กันเดือดแน่แล้วก็สมชัยศรีสุริยากรฟันธงไม่จบแบบวินวินไกลถึงยุบพรรคนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านท่ามกลางความวิบัติอินาศสันตโลของชาวบ้านชาวช่องในปมน้ำท่วมนั้นก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับท่านผู้ชมทั้งประวิตรทั้งประยุทธ์ที่ออกไปโผล่หัวกับบ้านเสนอหน้าที่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้นั้นตอนนี้ก็ยังน้ำท่วมอยู่ไม่หยุดยั้งครับท่านไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านโดยตอนนี้นั้นมาเข้าสู่เรื่องของสิระสักแป๊บนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ครั้งก่อนนั้นเออได้ไปกลางนะเนี่ยที่ภูเก็ตอะไรประมาณนี้สังคมก็ชอบตีตาสิระของผมว่ามันเป็นไอ้พวกกลางอะไรแบบนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ปฏิเสธไม่ได้เพราะชาวบ้านชาวช่องเขาพูดมาหลังจากที่เป็นเด็กเห่อจุดๆหรือเปล่าไม่แน่ใจเป็นสสนั้นก็ไปกลางกับตำรวจที่ภูเก็ตนั้นแต่ไม่ได้เกี่ยวกับข่าวครับท่านโดยเป็นสสทำแบบนี้แล้วมึงล่ะทำแบบไหนอ๋อไม่ใช่โดยสิจ้าครับท่านเจาะยื่นปปชฟันเต้มงคลกิตติ์พ้นสสหลังโพสต์ขู่ต่อยฟันล่วงหมดปากได้เวรนะมึงโดนแน่ไม่ใช่หลังโพสต์ขู่จุดๆฟันร่วงหมดปากอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอาจจะต้องใช้กำปั้นแบบปาเกียวหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจสิจ้ายังบอกว่าลั่นถ้าอยากจะท้าตีก็ให้ไปเป็นนักมวยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นการออกมาจากสิระเจนจาคะส่งผลให้ประชาชนทั้งหลายนั้นบอกว่าเฮ้ยไอ้สิระนี่มึงป๊อตเหรอวะเนี่ยหรือว่าปอดแหกนะครับท่านผู้ชมหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านโดยพอมงคลกิจเจอตัวสิระนั้นก็ทำเป็นเอ้ยกลัวกลัวเอ้ยเข้ามาอย่าเข้ามานั้นโดยหน้ากล้องกับหลังกล้องไอ้ตัวนี้มันจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันก็ต้องติดตามครับท่านโดยสิจ้าครับท่านออกโรงหิวหน้าไม่หยุดยั้งครับอืมจ่อยื่นปปชฟันเต้มงคลกิตติ์พ้นสสหลังเจอโพสต์ขู่ต่อยฟันล่วงหมดปากมึงก็ไปอุดไส้เวนะไม่ใช่ เออหลังขู่แล้วหมดปากนะครับท่านผู้ชมลั่นถ้าอยากจะท้าตีท้าต่อยให้เป็นนักมวยเลยต่างๆนานานี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากไอ้สิจ้าครับท่านโดยมีบางช่วงบางตอนบอกว่าอย่าไปข่มขู่ใครอีกเราเป็นสสตัวแทนประชาชนแล้วมึงไปกลางภูเก็ตทำไมเบื้อกไอ้ไม่ใช่โอ้ยโทษโทษเราเป็นสสตัวแทนประชาชนเป็นปากเสียงร่างกฎหมายออกกฎหมายไม่ใช่มาทำผิดเสียเองถ้าอยากจะไปท้าตีท้าต่อยก็ให้ไปเปิดค่ายมวยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่สิระมันทำเก่งหรือเปล่านะไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะรู้สึกว่าไอ้สีจ้านี่มันจะมีค่ายมวยด้วยครับท่านก็เลดดิตบีช่างมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมปอดแหกหรือไม่นั้นท่านคิดเอาเองส่วนอันนี้ก็สถานการณ์ก็ยังคง top form ไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหรือว่าจะ new low ก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านโดยพลังประชารัฐนั้นตอนนี้ก็อาจจะเข้าสู่ภาวะขาขึ้นนะครับท่านผู้ชมแต่เป็นว่าเอาขาขึ้นนั้นและเอาหัวลงหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านทั้งประยุทธ์ทั้งประวิตรนั้นออกมาคุยเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านโดยเฉพาะประยุทธ์นั้นแม่มึงเอ้ยคำพูดเป็นโลนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนโชว์นั้นไม่ถึงขีดนั้นก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรดีโดยตอนนี้แกนนำพลังประชารัฐยันกรรมการบริหารพรรคลาออกยังไม่ถึงครึ่งนะครับท่านผู้ชมซึ่งครึ่งของยี่สิบหกคนนั้นก็คือสิบสามคนครับท่านหรือว่าจะสิบสี่นี่ก็ต้องติดตามอีกทีแล้วก็ปิดทางปลดธรรมนัสนะครับท่านผู้ชมส่วนพลเอกประวิตรนั้นก็นัดถดถกไอ้ไม่ใช่อะไรวะนัดถกด่วนครับท่านโอ้ยอะไรของมันวะเนี่ยขออภัยในความขัดสลัดสลวนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมโดยวันที่อะไรวะเออวันพฤหัสนี้แล้วกันครับท่านก็จะมีการนัดประชุมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่บ้านป่ารอยต่อก็ไม่รู้ว่ามันจะไปต่อที่ไหนก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรต่อไปดีส่วนตอนนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับไอ้งูเห่าด้วยนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่โดนพรรคเพื่อไทยนั้นอับเปหิตะเพิดออกไปจากพรรคครับท่านอับอายขายขี้หน้าหรือเปล่านั้นก็ไม่มีนะอย่าไปพูดแบบนั้นนะไม่มีจริงๆในข่าวไม่มีครับท่านรวมถึงไอ้เอลวิสตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าไปโผล่หัวกระบาลหรือว่าจะไปมุดอยู่ที่ไหนนั้นก็อย่าไปพูดนะครับท่านผู้ชมพูดโชว์ให้ฟังว่าอย่าไปพูดโดยตอนนี้อ่ามันได้ที่ลงแล้วครับท่านโดยพรรคการเมืองนักดูดไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่ดูดกันจุดๆยันดูดเอ่อสส พวกที่เป็นสิ่งที่ประชาชนทั้งหลายเรียกว่าเป็นไอ้จอมทรยศหรือว่าไอ้จอมทรพีอะไรประมาณนี้ก็อย่าไปเรียกนะบางคนก็บอกว่าเป็นงูเห่าแต่อันนี้เออก้อยพรพิมลครับท่านหลังจากที่โดนตะเพิดไล่ออกจากพรรคไทยรักไทยไปนั้นตอนนี้ก็ไปซบพรรคภูมิใจไทยแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังถูกขับไล่พ้นพรรคเพื่อไทยลั่นขออยู่บ้านหลังใหญ่ไม่ไม่ใหญ่แต่อบอุ่นนะครับท่านผู้ชมพร้อมกับอดีตสสพรรคเพื่อไทยอีกตัวหนึ่งนะครับก็ไม่ทราบว่าสมัยหน้านั้นพรพิมลอะไรนี้นั้นมันจะได้เป็นแค่สสสอบตกหรือเปล่านี่ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยเข้ามาได้เพราะพรรคเพื่อไทยครับท่านเกาะเล็บตีนคนนู้นคนนี้เข้ามาหรือเปล่านี่ก็ไม่อาจแน่ใจนะอย่าไปพูดกันนะไม่มีไม่มีกูก็พูดไปเรื่อยอย่างนั้นเองครับท่านโดยพรพิมลซบภูมิใจไทยไอ้งูเห่ามึงออกไปซะออกไม่ใช่หลังถูกขับไล่พ้นพรรคเพื่อไทยลั่นขออยู่บ้านหลังไม่ใหญ่แต่อบอุ่นด้านสมบัติรัตโนใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยเพิ่งเคยได้ยินนะเนี่ยอะไรของมันวะเนี่ยสมบัติรัตโนรัตโนหรือรัตเยสนั่นก็ช่างมันไปก่อนอดีตสสอุบลราชธานีก็สมัครเป็นสมาชิกพรรคด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ควงคู่กับสสสอบตกครับท่านเป็นอดีตสสนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีว่าไอเอลวิสนั้นมันจะไปอยู่พรรคไหนนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ตอนนี้กระแสที่มาแรงถ้าเกิดสมมติจะมีการปลดธรรมนัสพรหมเผ่านั้นโดยตอนแรกที่ธรรมนัสพรหมเผ่าเข้ามานั้นก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดล้มผมได้ก็ล้มรัฐบาลนี้ได้นะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ตอนนั้นอาจจะทำให้ประยุทธ์นั้นเจ็บปวดหรือเกินเงินเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมว่าหยามหน้าหรือเปล่านี่ก็ใช่เอ้ยหรือไม่ใช่นั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านแต่อันนี้สุชาติชมกลิ่นครับท่านโดยถ้าเกิดท่านจำไม่ได้ว่ามันเป็นใครนั้นท่านสังเกตที่ประยุทธ์มันไปโผล่หัวกระบาลที่นู่นที่นี่ก็จะมีวอลเปเปอร์นะครับท่านผู้ชม ตามเดินตามต้อยต้อยต้อยไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนั้นก็คือนายสุชาติชมกลิ่นครับท่านไม่รู้ว่ากลิ่นมันจะเหม็นหรือจะหอมนั้นก็ไม่ได้เขียนบอกไว้แล้วก็อีกคนนึงก็คือรัฐมนตรีดีอีนะครับผู้ชอบแบกหามเสลี่ยงอย่างเป็นชีวิตจิตใจกันเลยทีเดียวก็ต้องแสดงความยินดีไว้ด้วยแต่อันนี้ถึงเวลาค่อยว่ากันโดยเห็นครับท่านสุชาติยิ้มเขินๆแล้วมึงยิ้มทำไมหอกไอ้ไม่ใช่ สุชาติชมกลิ่นครับท่านไม่รู้กลิ่นเหม็นหรือหอมไม่แน่ใจยิ้มเขินๆหลังถูกถามเต็งขึ้นเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐแทนธรรมนัสนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านทำเป็นเหนียมอายบอกถึงเวลาค่อยว่ากันยันปรับโครงสร้างพรรคมีแต่ดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมไอ้ดีขึ้นนี่ก็ตั้งแต่ประยุทธ์มันเข้ามานี้ก็บอกว่ากำลังจะดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมจนผ่านเวลามาชั่วนาตาปีจนถึงการเลือกตั้งนั้นมันก็ยังไม่ดีขึ้นสักทีนะครับท่านผู้ชมหรือว่าเศรษฐกิจจะดีแต่ไม่มีจะแดกนั้นก็ไม่อาจแน่ใจก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดปลดธรรมนัสนั้นก็เหมือนกับว่าพลเอกประวิตรของผมนั้นอาจจะสูญเสียแขนไปข้างนึงนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เดินก็ไม่ค่อยจะรอดแล้วครับท่านเดินอยู่แบบนี้ถ้าเดินเต้นนกเอี้ยงนะครับท่านผู้ชมลุ้นแต่ละทีแม่มึงเอ้ยเมื่อไหร่มันจะเดินถึงวะก็ไม่ได้มีในข่าวนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากที่เมื่อวานนี้ประยุทธ์แจงเรียกรัฐมนตรีพลังประชารัฐหารือเขี่ยธรรมนัสปัดครอบงำพรรคเออใช่อันนี้คิดออกแล้วนะเนี่ยเฮ้ยประยุทธ์ฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งตายไอ้ไม่ใช่มึงอย่าเพิ่งยิ้มนะเว้ยเฮ้ยตอนนี้เนี่ยเฮ้ยถ้าเกิดสมมติปลดธรรมนัสไม่ได้เนี่ยเสียเชิงนะเนี่ยเฮ้ยส่วนธรรมนัสพี่นัทฟังผมโดยอย่าไปยอมมันนะเนี่ยประยุทธ์อย่าไปยอมมันไอเออปลดมันไปเดี๋ยวพอเอาอะไรเข้าในสภานะรู้สึกว่าวันที่แปดวันที่เก้าพฤศจิกายนนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองครับท่านว่าจะมีการคว่ำประยุทธ์กลางสภาหรือไม่นั้นส่งผลให้ตอนนี้ก็ต้องมาอะไรวะปรับโครงสร้างใหม่นี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่ารอบหน้ามันจะเหลือแต่โครงเหมือนพรรคแมงสาบหรือเปล่านั้นเพราะว่าตอนนี้มันดีเหลือเกินจริงๆนะครับท่านผู้ชมนั่งบนภูดูอะไรกัดกันสักอย่างนั้นก็ไม่อาจบอกได้ส่วนที่แน่ๆตอนนี้รางวัลแห่งปีครับท่านโดยไม่รู้ว่าถ้าเกิดสมมติมีชื่อผมได้ด้วยนี้ผมจะดีใจหรือว่าจะยืนกระโดดตบแล้วก็นั่งยองๆนั้นซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทำไปเพื่ออะไรนะครับท่านผู้ชมแต่ใครที่กำลังคิดถึง นักข่าวที่เป็นสลิมลอดช่องหรือเปล่านี่ก็ไม่อาจแน่ใจแต่ว่ามีบทบาทอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวในการเป่านกหวีดไก่เทือกเมื่อปีห้าเจ็ดนั้นส่งผลให้จราจรเป่ารถหยุดไอ้เทือกเป่ารถถังโพครับท่านแล้วก็อันนี้ประกาศมอบรางวัลผู้เสียสละให้สังคมตรงไหนวะให้กับหมอยงครับท่านแล้วก็ปองอัญชลีแห่งท็อปนิวแล้วก็ครูลิลลี่นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรต่อไปดีครับท่านโดยผู้สื่อข่าวรายงานอะไรนั้นก็ช่างมันไปก่อนว่ารัฐมนตรีกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับเผยแพร่เอกสารชวนอะไรวะเนี่ยสื่อมวลชนทำข่าวในพิธีมอบรางวัลผู้เสียสละเพื่อขยะสังคมไอ้ไม่ใช่ผู้เสียสละเพื่อสังคมโอ้ยโทษเว้ยเมื่อกี้ตาไม่ดีในวันจันทร์ที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่านว่าทำไมผมถึงไม่ได้วะเนี่ย หรือว่าพ่อผมมันเหมือนลงลังนกบนคบไม้นั่นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่พอเห็นตัวเลขว่าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้จะมีการมอบรางวัลอะไรนี้นะครับท่านผู้ชมผู้เสียขยะไม่ใช่ผู้เสียสละเพื่อสังคมนั้นก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านเพราะก่อนหน้านั้นวันหนึ่งนั้นซึ่งก็คือวันที่สามสิบเอ็ดตุลานั้นจะมีการจัดชุมนุมใหญ่นะครับณแยกราชประสงค์โดยรอบนี้รู้สึกว่าจะนำโดยครูใหญ่อรรถพลบัวบัวพัฒน์แล้วก็น้องไม้หรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่น้องไม้นั้นก็ยังคงน่ารักมากมายอย่างสุดล้นครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดีต้องติดตามต่อไปว่าม็อบจะปังหรือม็อบจะไม่ปังเพราะว่าเมื่อวานนั้นใหญ่อรรถพลบัวพัฒน์ก็ได้ทำการเดินมาเอ้ไม่รู้ว่าจะไปมอบตัวหรือว่าจะไปพบอัยการต่างๆนานาไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็มองไปยันรถตู้อะไรสักอย่างคล้ายๆรถเมล์เฮ้ยทำไมมันมีฝรั่งเยอะจังวะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็น โดนเรื่องพรกฉุกเฉินหรือเปล่านี่ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็ต้องข้ามผ่านไปก่อนติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนตอนนี้นั้นการสวดมนต์อย่างที่ประยุทธ์มันเคยบอกว่าให้สวดมนต์เอาไว้พายุจะได้ไม่เข้านั้นตอนนี้ก็สวดมนต์ได้ผลหรือไม่ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ท่วมจนศาลพระภูมิยังไม่รอดแล้วก็อัสดงไม่หยุดยั้งนะครับโดยสวดมนต์ไล่น้ำไม่ลดอย่างที่ประยุทธ์โมครับท่านขนาดศาลพระภูมิยังร่วมร่วมล่วงลงน้ำท่วมมิดโอ้ยทำไมกูเป็นแบบนี้วะเนี่ยแล้วก็ประยุทธ์ประวิตรลงพื้นที่แต่ไม่มีอะไรดีถามมึงมาทำไมวะไอ้เวรไม่ใช่โอ้ยตาไม่ดีมันสั้นไป ไม่มีอะไรดีขึ้นครับท่านอยุธยาสุพรรณบุรียันปีนี้น้ำท่วมหนักกว่าปีห้าสี่บางบ้านท่วมเดือนสองเดือนแล้วรัฐบาลมึงทำหาอะไรอยู่ไอ้หอกไอ้ไม่ใช่รัฐบาลเฉยแล้วก็สองตายายไอ้สองยายโวยน้ำมิดถึงบ้านชั้นสองนนทบุรีน้ำมาโคราชขึ้นธงแดงอีกคราวนี้ผวาน้ำท่วมพี่ใหม่นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวรวมถึงโคราชตอนนี้น้ำท่วมขังเต็มแล้วครับท่านที่ชุมชนโรงเรียนตระกูลพิกุลทองน้ำเต็มนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ประวิตรประยุทธ์ออกไปนั้นก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรขึ้นมานะครับท่านผู้ชมเป็นการออกไปหิวแสงสร้างภาพหรือเปล่านะก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านแต่ที่แน่ใจหลังจากที่เมื่อวานนี้ถกกันนอกรอบเจ็ดรัฐมนตรีประยุทธ์เรียกสามมิตรสี่มิตรนะก็ช่างกับแม่มันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้มาที่ครูใหญ่อรรถพลบัวพัฒน์ก่อนยกเลิกพรกฉุกเฉินก่อนไหมตัวไอ้ควายมันมันจะมันจะมันจะเอาไว้ตายแล้วโทษโทษยกเลิกพรกฉุกเฉินก่อนไหมโอ้ยทำไมดูว่าก่อนไหมเป็นประยุทธ์ได้วะเนี่ยโอ้ก็ต้องขออภัยมานะทีนี้โดยครูใหญ่ครับท่านแห่งพรรคไหนนั่นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมพูดพรรคไม่ได้เดี๋ยวมันจะเจ็บปวดเหลือเกินสำหรับผมนั้นครูใหญ่ลั่นโมเปิดประเทศทำไมประยุทธ์มึงออกไปซะเดี๋ยวไอ้ไม่ใช่ครูใหญ่ลั่นโมเปิดประเทศแต่จับ ครูใหญ่โม้เปิดประเทศแต่จับฝรั่งผ่าฝ่าพรกฉุกเฉินแล้วก็ทะลุฟ้าบอกนะครับท่านผู้ชมเปิดเม้นเพจประยุทธ์ก่อนครับท่านก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากครูใหญ่อรรถพลบัวพัฒน์นะครับท่านผู้ชมบอกว่ามึงจะทำยังไงอะไรเนี่ยจะเปิดประเทศอะไรประมาณนี้นั้นให้ยกเลิกพรกฉุกเฉินก่อนไหมแต่ที่แน่ๆถ้าเกิดไม่ยกเลิกพรกฉุกเฉินนั้นเพจของประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรัฐมนตรีที่เราไม่ได้เลือกมานั้นโดยมีสวะลอดช่องสองร้อยห้าสิบตัวที่มาเลือกเองแล้วก็มายกมือให้ตัวเองนั้นประชาชนชอบพูดแบบนี้นะผมก็บอกว่าใช่ครับท่าน ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยทะลุฟ้าก็ได้บอกให้ประยุทธ์นั้นจะเปิดประเทศแล้วมึงเปิดคอมเมนต์ก่อนในเวนไม่ใช่ไอเวนก็ไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็เป็นการออกมาจากสวัสดีพี่น้องประชาชนทั้งหลายนะฮะรู้ไหมนี่ใครนะรู้ไหมนี่ใครแล้วผมต้องถามหน่อยนะครับถ้าเกิดสมมติมันมาโผล่หัวกระบาลแถวบ้านผมแล้วมันถามหารู้ไหมนี่ใครผมก็จะบอกอ๋อรู้รู้ลุงตู่ไอเนี่ยยึดอำนาจมาเนี่ยจากยิ่งลักษณ์ใช่ไหมฮะมึงตอบมึงตอบไม่ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดสมมติพลเอกประยุทธ์นั้นมาโผล่หัวกระบาลนะครับแถวบ้านผมนั้นผมก็จะต้องออกไปรับครับท่านต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าจะรับนั้นจะใช้แรงเหวี่ยงฟิสิกส์ควอนตัมหรือว่าจะเออใช้แรงโน้มถ่วงอะไรต่างๆนานาในการที่จะฟับแบบนี้นะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นการโยนหมวกครับท่านก็อาจจะเคว้งแล้วก็ไปลงบนหัวกระบาลมันเลยหรือเปล่านั้นก็อย่าไปพูดแบบนั้นนะมันไม่มีก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรครับท่านหลังจากที่ผมเห็นว่าหมอยงแล้วก็ปองอัญชลีนี้จะได้รับรางวัลอะไรนั้นนะครับท่านผู้ชมก็ชื่นมื่นครับท่านแต่ชื่นมื่นที่ว่านี้ก็คือพรพิมลควงสมบัตินะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่บกลายจุดอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวอดีตสสอุบลสอบตกไม่มีคนเลือกแต่ไม่มีเขียนในนี้ซบภูมิใจไทยอนุทินต้อนรับร้อนละอุเอ้ยไม่ใช่อบอุ่นนะครับท่านก็เป็นสิ่งที่เออต้องขอแสดงความเสียใจด้วยเว้ยเฮ้ยไอ้งูเห่าตอนนี้มีที่ลงแล้วครับท่านโดยหลังจากที่ประชาชนทั้งหลายนั้นมองว่ารอบนี้คงจะอัสดงนะครับท่านผู้ชมลาวอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าสำหรับไอ้พวกงูเห่างูหอนหิวแสงไม่เว้นวายกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจไม่ได้มีเขียนแต่ที่แน่ใจเกมล้างบางธรรมนัสโผล่มาแล้วครับท่านสมชัยแบไตแต่ว่าไม่ใช่แบไตไฮเทคนะครับท่านผู้ชมมันนั้นมันรายการมีสาระครับท่านส่วนช่องผมนั้นก็มีสาระนะครับท่านผู้ชมสาระดีด้วยส่วนสาระเลวนั้นไม่รู้ช่องไหนช่องนี้ไม่เกี่ยวโดยเกมล้างบางธรรมนัสหากเอาจริงประวิตรลาออกจากหัวหน้าพรรคก็จบนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านแต่ว่าไม่ใช่ว่าจับตามานั่งมองข่าวนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติจะมีการเขี่ยธรรมนัสออกจากเลขาธิการพรรคจริงนั้นทำไมไม่ทำเหมือนกับตอนที่ปัดสวะเอ้ยไม่ใช่ตะเพิดนายอุตมตะเพิดใครแล้ววะไอ้สุชาติชมกินไอ้ที่เป็นรอบกรอบนั้นนะครับท่านผู้ชมของไอ้แก๊งสามมิตรนั้นก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันก็ตอนนี้รู้สึกว่าลาออกกันไปสิบเอ็ดคนนะครับสำหรับกรรมการบริหารพรรคซึ่งตอนนี้เอ่อต้องครึ่งหนึ่งของ ยี่สิบหก คนซึ่งก็ไม่รู้ว่าต้องสิบสามคนพอดีหรือว่าต้องเลยสิบสามคนนั้นก็ไม่อาจแน่ใจถ้าเกิดสมมติลาออกกันสิบสามคนหมดเลยนี้ของกรรมการบริหารพลังประชาเละนี้ก็จะส่งผลให้ประวิตรนะครับท่านผู้ชมนฤมลพินโยสินบัตรแล้วก็ธรรมนัสนั้นหลุดไปเลยครับท่านแล้วก็ทำการเลือกตั้งใหม่ก็เป็นที่สงสัยจากประชาชนทั้งหลายอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านว่าประยุทธ์นี่มันจะมายึดพรรคหรือเปล่าเนี่ยโดยประยุทธ์ครอบงำพรรคหรือเปล่านี่ก็เป็นคำถามที่ประชาชนถามกันมาเยอะนะวะเนี่ยโดยเฮ้ยประยุทธ์ฟังอยู่เป็นไงบ้างวะเนี่ยมึงอย่าเพิ่งยิ้มไม่มากนะเว้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งกระโดดตบโดยตอนนี้จะเป็นยังไงนั้นไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ใจตอนนี้ โอ้โอ้หาข่าวไม่เจออะไรกันอีกวะเนี่ยก็เป็นการออกมาห้อยมาโหนไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ประยุทธ์ก็ไปไอ้นั้นครับท่านกับจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมเจ้าของหัวหน้าเผ่าพรรคแมงสาบนั้นโดยได้กระหนุงกระหนิงอะไรทำนองนี้นั้นก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านโดยก่อนจะเข้ามานั้นบอกว่าจะไม่เอาประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมแต่พอเข้ามานั้นก็เป็นไปตามคาดครับท่านสไตล์ประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมประชาธิปัตย์สไตล์ส่วนจุลินทร์มึงอย่าเพิ่งตายไม่ใช่ไม่มีส่วนสิระก็ต้องขอแสดงความเป็นห่วงไว้ตรงนี้นะเนี่ยปมที่กรณีเต้มงคลกิจเจอไอ้นั้นให้ฟันล่วงนะครับท่านผู้ชมหมดปากกันเลยทีเดียวนั้นก็ต้องเอาใจช่วยสิระนะครับท่านผู้ชมว่าถ้าเกิดสมมติเกิดเหตุการณ์หมดปากจริงนั้นมันจะได้ไปขูดหินปูนหรือไม่อย่างไรเพราะอาจจะไม่เหลือฟันให้ขูดแล้วนะครับท่านผู้ชมหรือว่าจะเคี้ยวข้าวจะแดกได้แต่โจ๊กหรือเปล่านั้นก็ต้องโทรไปถามมันอีกทีครับท่านก็เป็นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยจะมีอะไรดีนะครับท่านผู้ชมสำหรับประชาชนนั้นเออเรื่องน้ำท่วมก็ยังคงไม่หยุดยั้งครับท่านส่วนในนั้นก็ยังกัดกันเองเหมือนจุดๆอะไรสักอย่างนั้นก็ไม่อาจแน่ใจก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงเบื้องต้นครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกันทุกวัน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางขนาดนี้กำลังฟังจากไหนขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขครับท่านจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม